ลิ้นติดโปรแฟร์
สวัสดีค่ะเจอหน้ากันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะกับงานนี้นะคะลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ อิ่มหนำสำราญนะคะ แค่ เจ็ด วันนะคะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่ The Mall Lifestore บางแคชั้น G ค่ะ อันนี้เป็นแค่ สอง ร้านค่ะใน หนึ่งร้อย ร้านค้ากว่าพันเมนูที่งานที่เกิดขึ้น
คือเราจะทยอยเอามานำเสนอนะคะเพราะว่าร้านเยอะมากจริงๆ
ใช่
อันนี้เป็นร้านจากทางเหนืออุไรรัตน์เชียงใหม่
อ่ะ
เอาไปเจอเจ้าของร้านเขาเลย สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะอุ้ยเราคุ้นหน้าเขามากเลยอ่ะ
ดีค่ะสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
มาจากทางเหนือนะเจ้า
ของเขาค่ะมาของร้านเขาชื่นชื่อมากคือไส้อั่ว ไส้อั่วคุณเด็ดยังไงเล่าสิไส้อั่วคุณเด็ดยังไงเล่าสิ
ใช่ค่ะ ไส้อั่วของหนูจะมันน้อยเครื่องแน่นสมุนไพรค่ะ แล้วก็เราจะย่างเตาถ่านนะคะ
อืม
ทานคู่กับน้ำพริกหนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ
นี่นี่น้ำพริกหนุ่มขยุ่มน้ำพริกสาวเขานะคะอันนี้อันนี้ก็ย่างเตาถ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยนะวิธีในการผลิตของเขาเนี่ยใช้แบบดั้งเดิมเลย
อืม นี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นมันจะแตกต่างไปนะคุณก้อง
อื ม จัดจ้าน
ถึงใจไหม
แล้วบอกกับเขานี่นะเนื้อแน่นไม่มีมัน
นะขอบคุณมากเลยค่ะ อุไรรัตน์เชียงใหม่ค่ะ
โอ้ยง่าย
ต่อมาร้านถั่วเทพนะคะ ถั่วเทพอร่อยขั้นเทพค่ะ มาเลยนะคะ ร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าของเขาเด่นมาก
อืมดีว่ะ
ได้ขึ้นไปอยู่บนสายการบินไทยด้วยใช่ไหมไหนเล่าให้ฟังกันหน่อยสิคะว่าของเราเทพขนาดไหน
ก็ของเรานะคะจะเป็นธัญพืชอบกรอบแล้วก็จะเป็นถั่วต่างๆนะคะลูกค้า
อืม
อืม
อย่างที่เด่นๆเลยก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์เคลือบแล้วก็จะมีเป็นเม็ดบัวค่ะ
พี่พี่หยิบชิมได้เลยไหม
ไอเม็ดบัวก็นี่นะเสิร์ฟเป็น first class กับ business class การบินไทยคุณบอก
ใช่ค่ะ
ใช่
ตัวนี้
ก่อน
แล้วของเขาไม่ธรรมดานอกจากจะได้ขึ้นไปอยู่ชั้น First Class ของการบินไทยแล้วนะเขาได้สินค้า โอท็อป ห้าดาวจากจังหวัดนครปฐมด้วยราคาเป็นยังไงบ้างคะ
เม็ดบัวนะคะก็จะเริ่มต้นที่ราคาแพ็คละหนึ่งร้อยบาทค่ะแล้วก็สามารถค้าได้ตัวนี้ก็จะมีโปรนะคะห้าแถมหนึ่งค่ะ
โอ้
อืม
ใช่
ลิ้นติดโปรแฟร์ของเราอิ่มหนำสำราญนะคะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ The Mall Life Store บางแคชั้น G ค่ะ